นี่นะคะ หลังจากที่พี่ปูปั๊มนะคะ ได้ทุกดอกนะคะ ก็คือแล้วแต่ลวดลายนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ใครจะเอาไอเดียของพี่ปูเนี่ยนะคะ ไปทำขายก็ได้นะคะ ทั้งรูปทรงและรสชาตินะคะ พี่ปูรับประกันความอร่อย เอ๊ะ ถ้าใครเคยซื้อเผือกกวนหรือว่ามันกวนมากินแล้วเคยสงสัยไหมคะว่าเขาทำอย่างไรถึงกวนออกมาเหนียวนะคะ แล้วก็รสชาติลงตัวอร่อยขนาดนั้นนะนะคะ ที่สำคัญคือไม่ใส่แป้งนะคะดูสิ ขึ้นเงาขนาดนี้น้ำมันก็ไม่ได้ใส่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำมันม่วงกวนนะคะ ในแบบฉบับของพี่ปูนะคะ พี่ปูหั่นมันม่วงเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สุกง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะรอเวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่น เราก็จะบดมันนะคะ มันม่วงนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ใครจะทำวิธีนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ พี่ปูไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ มันม่วงของพี่ปูวันนี้พี่ปูใช้ไปเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ สูตรของพี่ปูนะคะ มันเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหมคะ กะทิของพี่ปูนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบมลค่ะ พี่ปูใช้สามกล่องเลย เพราะว่าพี่ปูจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ในสูตรของพี่ปูนะคะ แล้วพี่ปูก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ คลิปนี้คงไม่ยาวนะคะ เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ แค่มาบอกสูตรกันนะคะ เอ่อ สูตรเนี่ยมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรที่เราชอบหรือว่าลงตัวนั้นนะคะ มันก็จะมีสูตรที่ถูกใจนะคะ ในเรื่องรสชาตินะคะ ไปลองกันได้นะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆสักพักในระหว่างนี้คนเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คุมไฟให้ดีอย่าให้กะทิล้นนะคะ เพราะว่าหัวกะทิจะวิ่งหนีเราไปนะคะ พี่ปูเวลาทำอาหารนะคะ ก็ปิดปิดเปิดเปิดของพี่ปูอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะใส่เกลือลงไปนะคะ ที่เศษสามส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วพี่ปูก็จะเริ่มใส่มันม่วงลงไปนะ พี่ปูใช้วิธีนี้เลยนะคะ ที่พี่ปูไม่ใช้เครื่องปั่นอ่ะ เวลาปั่นกับกะทิอ่ะ มันคอยจะติดอยู่ที่โถเครื่องปั่น แล้วพี่ปูก็งกอ่ะ เสียดายนะคะ พี่ปูก็เลยใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่งั้นพี่ปูก็ต้องล้างเครื่องปั่นโดยการ เอ่อ ใส่น้ำเพิ่มนะคะ มายืนกวนให้มันเมื่อยอีกนะคะ เวลาที่พี่ปูบดแบบแห้งอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ บางทีความละเอียดมันก็จะได้น้อยกว่าการทำแบบนี้นะ กวนไปเรื่อยๆนะคะหลังจากเดือดแล้วท่านผู้ชมสามารถเบาไฟได้นะคะเพราะไม่ฉะนั้นนะคะมันจะกระเด็นนะคะเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างนี้ต้องบอกกันไหมคะเนี่ยหลบได้ก็หลบนะคะ เอาแล้วนะคะหลังจากที่พี่ปูเอ่อกวนนะคะจนมันม่วงของพี่ปูมีลักษณะแบบนี้นะคะพี่ปูจะใส่น้ำตาลทรายไปอีกเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ พอเขาบอกว่าการใส่น้ำตาลทรายตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะจะทำให้เอ่อ มันม่วงของเราที่กวนนะคะไม่ง่ายนะคะเขาว่าไงเราก็ว่าตามนั้นแหละนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า มันม่วงของพี่ปูเริ่มขึ้นเงาแล้วนะคะเงาที่เห็นนี่เป็นเงาจากกะทิที่พี่ปูใส่ไปนะคะพี่ปูไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรลงไปแล้วนะคะ พอกะทิถึงนะคะก็หวานมันฉันคือเธอไงล่ะคะ อ่ะอ่ะหน้าตาเริ่มดีแล้วใช่ไหมล่ะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถทำขายได้เลยนะคะแล้วไปปรับใช้กับ ในหลายๆพืชผักผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นเผือกกวนมันแครอทกวนนะคะหรือว่าอะไรที่อยากจะกวนนะนะคะ ที่เป็นพวกเผือกพวกมันนะนะคะจัดได้เลย บอกเลยนะคะว่าขั้นตอนนี้ห้ามทิ้งกันเด็ดขาดนะคะไม่แล้วจะมาโทษพี่ปูไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะใช้ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะความเหนียวของเขาเนี่ยนะคะที่เกิดจากน้ำตาลกับกะทิรัดนะคะแล้วก็ความมันเนี่ยนะคะเราไม่ต้องเหยาะน้ำมันลงไปนะคะถ้าถึงกะทินะคะมันก็จะอร่อยด้วยนะคะพี่ปูอยากให้ลองไปทำสูตรนี้ดูนะใครจะทำขายก็ได้นะคะเพราะว่ารสชาติลงตัวเลยนะคะ ถ้าเรากวนจนได้ที่แล้วนะคะความเหนียวความนุ่มมาเองนะคะไม่ต้องไปอาศัยแป้งนะคะเวลาทานก็จะอร่อยนะคะเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปขึ้นรูปตามที่เราต้องการนะคะอยากสวยอยากงามขนาดไหนก็ไปหาพิมพ์กันมานะคะ ทำรูปทรงให้มันสวยงามนะคะ จะขายจะกินก็ง่ายมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ชอบลายไหนก็จัดมานะคะ นี่นะคะหลังจากที่พี่ปูปั๊มนะคะได้ทุกดอกนะคะก็คือแล้วแต่ลวดลายนะคะชอบแบบไหนนะคะใครจะเอาไอเดียของพี่ปูเนี่ยนะคะไปทำขายก็ได้นะคะทั้งรูปทรงและรสชาตินะคะพี่ปูรับประกันความอร่อยค่ะปิดคลิปง่ายๆกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ